สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรคือหัวใจของวิปัสสนากรรมฐาน หัวข้อเรื่องสติปัฏฐานสี่เป็นพระธรรมเทศนาที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับการปฏิบัติธรรมต่อพุทธบริษัทได้จริงหรือไม่อย่างไร ดิฉันขออนุญาตนำประสบการณ์ภาคปฏิบัติส่วนตัวมาเล่าให้ฟังพอสังเขปดังนี้ค่ะ ปกติของภาคปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติหรือว่าเจริญปัญญา มักจะได้รับคำแนะนำจากเจ้าสำนักว่าให้นั่งขัดสมาธิหลับตา บางสำนักอาจมีกฎเกณฑ์เคร่งครัดว่าต้องขาขวาทับขาซ้าย หรือว่าขาซ้ายทับขาขวา รวมทั้งเรื่องของมือนั้นจะต้องให้มือข้างนั้นทับมือข้างนี้ ลักษณะของพิธีการเช่นนี้โดยข้อเท็จจริงแล้วคงจะไม่ใช่สาระสำคัญที่จะช่วยให้พุทธบริษัทมีการบรรลุธรรมได้แต่อย่างใด พระพุทธองค์ทรงประทานหัวข้อเรื่องกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมาให้เป็นหัวข้อแรก ทรงมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สาวกทั้งหลายได้นำมาใช้เป็นฐานที่ตั้งของสติ ให้รู้ว่ากายในกายของเราที่มีขนาดยาววาหนาคืบนี้ควรจะศึกษาเกี่ยวกับอะไรบ้าง สติปัฏฐานสี่หัวข้อถัดไปคือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นฐานที่ตั้งแห่งการท่องเที่ยวไปของสติ ดังนั้นการเจริญสติเกี่ยวกับเวทนาในเวทนาย่อมสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นมาได้กับผู้มีความเพียรโดยการทำความเข้าใจกับหัวข้อที่สองเป็นเนื้อหาของเรื่องประโยชน์อันพึงได้รับจากการเจริญสติปัฏฐานสี่นี้ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานคือหัวข้อที่สามของหมวดธรรมเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่ ดังนั้นการเจริญสติเพื่อให้ได้มีโอกาสศึกษาถึงประโยชน์อันพึงได้รับจากเรื่องของจิตในจิตจึงเป็นหน้าที่ของผู้มีความเพียรหรือว่าพระโยคาวจรที่จะต้องเข้าใจในหัวข้อที่สามของสติปัฏฐานสี่นี้ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งเป็นขั้นตอนท้ายที่สุดของสติปัฏฐานสี่ ความสำคัญในการเจริญสติจะต้องถูกสรุปให้มารวมอยู่ในหัวข้อธรรมในธรรมหัวข้อนี้ พระโยคาวจรมีหน้าที่สร้างความเข้าใจที่ดีกับหัวข้อธรรมหมวดนี้จะมีลักษณะเป็นแบบไหนเช่นไร และประโยชน์อันพึงได้รับจะมีมากน้อยแค่ไหน ดิฉันต้องขออนุญาตแสดงให้ทราบตามความเข้าใจส่วนตัวอย่างนี้ค่ะ หัวข้อธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหัวข้อนี้ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้ชาวกุรุในสมัยพุทธกาลได้ทราบอย่างนี้แหละค่ะ ทรงชี้ให้ทราบว่ามีอยู่ห้าหัวข้อด้วยกันคือ นิวรณบัพพะ สอง ขันธบัพพะ สาม อายตนะบัพพะ สี่ โพชฌงคบัพพะ ห้า อริยสัจจะบัพพะ ความสำคัญทั้งหมดที่ดิฉันมีประสบการณ์อยู่กับภาคการปฏิบัติในการเจริญสติปัฏฐานสี่จะถูกสรุปให้มารวมไว้ที่หัวข้อสัจจะบัพพะหัวข้อสุดท้ายนี้ แต่ว่าจะมีความสำคัญเป็นแบบไหนเช่นใด อีกสักครู่เดี๋ยวดิฉันจะขยายความให้ฟังค่ะ ดิฉันจะข้ามมาที่หัวข้อที่สามคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานหัวข้อนี้ก่อนค่ะ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้ชาวกุรุได้ทราบว่าหัวข้อนี้จะสามารถแบ่งย่อยในรายละเอียดได้อีกสิบหกบัพพะเพื่อให้ทราบว่าลักษณะของจิตในรายละเอียดแล้วจะมีอะไรบ้างแต่ว่าดิฉันจะข้ามรายละเอียดตรงนี้ไปค่ะ ขอข้ามมาที่หัวข้อใหม่คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นหัวข้อที่พระพุทธองค์ท่านทรงชี้ให้ชาวกุรุได้ทราบว่า หัวข้อนี้แบ่งออกย่อยในรายละเอียดได้อีกเก้าบัพพะเพื่อให้ทราบว่าลักษณะของเวทนาในรายละเอียดแล้วจะต้องประกอบไปด้วยสุขเวทนา ทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนา แล้วก็เวทนาอิงอามิตจะเป็นอย่างไรบ้าง คราวนี้จะต้องข้ามมาทำความเข้าใจกับหัวข้อแรกก็คือหัวข้อเรื่องกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเพื่อศึกษาถึงสภาวะธรรมต่างๆเกี่ยวกับกายในกาย พระพุทธองค์ทรงชี้ให้ชาวกุรุได้ทราบว่าหัวข้อนี้จะสามารถแบ่งย่อยในรายละเอียดได้อีกทั้งหมดสิบสี่บัพพะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง อานาปานะบัพพะ สอง อิริยาบถบัพพะ สาม สัมปชัญญะบัพพะ สี่ ปฏิกูลมนสิการะบัพพะ ห้า ธาตุมนสิการะบัพพะ หก นวสีวทิกาบัพพะ หัวข้อของนวสีวทิกาบัพพะนี่จะแปลกกว่าหัวข้ออื่นอยู่ก็คือมีรายละเอียดภายในอยู่ถึงเก้าบัพพะด้วยกัน ทรงชี้ให้ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับลักษณะของศพและกระดูกที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นหมวดของกายมีอยู่เก้าบวกกับอีกห้ารวมเป็นสิบสี่ นำมาบวกกับเวทนาอีกเก้ากลายเป็นยี่สิบสาม หมวดของจิตมีอยู่สิบหกรวมเป็นสามสิบเก้าสุดท้ายหมวดธรรมานุปัสสนามีห้ารวมเป็นทั้งหมดสี่สิบสี่บัพพะ ถามว่าพระโยคาวจรจะต้องเจริญสติให้ครบทั้งสี่สิบสี่บัพพะเหมือนกันทุกท่านหรือไม่ ตอบว่าขึ้นอยู่กับอัธยาศัยค่ะ ใครถนัดหัวข้อไหนหมวดไหนตามอัธยาศัยของท่านเองเน้นว่าอาจารย์เองกับศิษย์ไม่จำเป็นจะต้องเจริญสติเหมือนกันเสมอไป หัวข้อของสติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธองค์ทรงประทานมาให้ชาวกุรุจึงไม่ต่างอะไรกับเรื่องของกรรมฐานที่มีอยู่ในตำรา มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ชาวสยามท่านใดจะหยิบยกหัวข้อไหนหรือว่าบัพพะใดมาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับสติของตนเองได้ขึ้นอยู่กับว่าชอบหรือไม่ชอบทำไปแล้วศึกษาไปแล้วโล่งโปร่งสบายหรือว่ายิ่งเรียนไปศึกษาไปเกิดความเครียดมากกว่าเดิมซะอีก แบบนี้บอกได้เลยว่าไม่เกิดประโยชน์กับผู้ปฏิบัติอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องของชาวสยามจะเอาอย่างชาวกุรุได้หรือไม่พึงสร้างความเข้าใจกับตนเองให้ถ่องแท้เสียก่อนที่จะไปบอกสอนผู้อื่น ดิฉันขอนำขั้นตอนประสบการณ์ส่วนตัวภาคปฏิบัติมาเล่าให้ฟังดังนี้นะคะ ดิฉันมีความเข้าใจส่วนตัวว่าจุดหมายปลายทางของการเจริญสติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธองค์ทรงประทานมาภายใต้หัวข้อธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งมีอยู่ทั้งหมดห้าบัพพะด้วยกัน ความสำคัญจะต้องถูกสรุปลงในหมวดของสัจจะบัพพะ หมายถึงว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงมั่นอยู่ได้สาวกต้องรู้แจ้งในอริยสัจสี่เหมือนกัน นี่คือพระธรรมเทศนาภาคบังคับสำหรับพระสงฆ์สาวกแต่ละท่านจะต้องประกาศพระพุทธศาสนาได้สอดคล้องกัน ไม่ว่าจะเป็นพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกหรือว่าพระอภิธรรมปิฎก คำสอนทั้งหมดจะถูกสรุปรวมไว้ในหัวข้ออริยสัจสี่ และจุดเริ่มต้นของหัวข้อกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถ้าจะถามว่าบัพพะไหนที่เหมาะสมกับดิฉันเอง ตอบว่าอานาปานสติบัพพะแรกหัวข้อแรกเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นจุดเริ่มของหัวข้อกายานุปัสสนาสติปัฏฐานที่นำพาให้ดิฉันได้มีโอกาสเห็นประโยชน์ของวิปัสสนากรรมฐานภาคการปฏิบัติและทำให้ดิฉันน้อมเศียรเกล้ายอมรับว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงมั่นในประเทศไทยได้ชาวสยามทั้งหลายต้องช่วยกันรักษาวิปัสสนาธุระเข้าไว้ให้มั่นคงประจำใจของชาวพุทธ อันนี้เรียกว่าเป็นบทสรุปโดยส่วนตัวของดิฉันที่ได้รับจากอนาปานะบัพพะ นำมาเตือนตนเองว่าในฐานะที่ดิฉันเป็นชาวสยาม ดิฉันดำรงกายมั่นอยู่ได้เพราะอาศัยกองลมหายใจออกหายใจเข้าควบคู่กับความสำคัญของสัจจะบัพพะที่ชาวกุรุเคยช่วยกันรักษาประโยชน์นี้ไว้สืบต่อยาวนานมาได้จนถึงพวกเราทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นความสำคัญของสัจจะบัพพะที่ดิฉันเห็นว่าชาวสยามควรช่วยกันสืบสานพระธรรมคำสอนฝ่ายวิปัสสนาธุระนี้ให้มั่นคงอยู่ได้ควบคู่กับสังคมไทย เป็นการรักษาผลประโยชน์ไว้ให้นักบวชรุ่นหลังช่วยกันสืบสานประโยชน์ต่อไปนานๆลำพังดิฉันคงจะนำประสบการณ์ของการเจริญสติปัฏฐานเกี่ยวกับอริยสัจสี่มาแสดงให้ทราบได้ไม่นานเพราะว่านี้เองคือวิปัสสนากรรมฐานภาคการปฏิบัติที่ดิฉันเองกำลังพยายามหาทางดับให้กรรมฐานส่วนนี้ดับสิ้นลงไปเพื่อว่าดิฉันจะได้ดับกรรมได้หมดสิ้นลงไปในเวลาบั้นปลายของชีวิตที่เหลืออีกเล็กน้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันหยิบยกหัวข้อเรื่องสติปัฏฐานสี่มาชี้ว่าเป็นเพียงกรรมฐานที่มีอยู่ในตำราจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกรรมดีให้เกิดขึ้นมาภายในตัวเราเอง แล้วก็หาทางดับกรรมดีหรือว่ากุศลกรรมนี้ให้สิ้นสุดลงด้วยการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอีกต่อไปแต่ก็ยังคงระลึกถึงประโยชน์ที่ได้รับอยู่ครั้งที่หายใจออกหายใจเข้า นำเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมมากล่าว เล่าขานถึงประโยชน์การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างหมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถ้าจะต้องเห็นแจ้งในหัวข้อสัจจะบัพพะอันประกอบไปด้วยทุกขสมุทัยนิโรธและมรรคสัจจะจะสอดคล้องกันกับหมวดอานาปานบัพพะในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานได้แบบไหนเช่นไร จะกล่าวได้หรือไม่ว่ากายนี้คือที่ตั้งแห่งทุกขสัจจะ ดิฉันจะกล่าวได้ไหมว่าสติปัฏฐานสี่ที่ประกอบด้วยเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมมีประโยชน์ทุกลมหายใจออกลมหายใจเข้าตามประสบการณ์ที่ดิฉันพบเห็นควบคู่กับอริยสัจสี่ อันนี้เป็นวิธีการเจริญปัญญาโดยอาศัยวิปัสสนากรรมฐานภาคการปฏิบัติมากราบเรียนให้ท่านอาจารย์และเพื่อนนักศึกษาได้ทราบถึงขั้นตอนและวิธีการเพื่อเดินทางไปให้ถึงที่สุดของสังสารวัฏ ทั้งหมดนี้ได้มีชาวกุรุเป็นแบบอย่างใช้สนทนากันในชีวิตประจำวันมีปรากฏเป็นหลักฐานในมหาสติปัฏฐานสูตรฉบับมหามกุราชวิทยาลัยในส่วนขยายของท่านพระอัฏฐคาถาจารย์ ถามว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวสยามเพียงใด การเจริญพระกรรมฐานด้วยการนั่งขัดสมาธิอัตตาจึงถือได้ว่าเป็นค่านิยมอย่างมากในหมู่สังคมชาวสยามโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการสร้างความอดทนกับการสร้างค่านิยมให้นั่งได้ทนและนั่งได้นานนี่เป็นการสร้างประโยชน์สร้างกรรมฐานให้กับสมาธิเพียงอย่างเดียวประโยชน์ยังไม่เกิดกับปัญญา แต่ถ้าสามารถเพิ่มเติมการพิจารณาให้กายเวทนาจิตธรรมมาสอดคล้องได้กับอริยสัจสี่ ดิฉันเข้าใจว่าส่วนนี้คือประโยชน์การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับวิปัสสนาญาณ เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับประสบการณ์ชีวิตอันทรงคุณค่าของพระโยคาวจรทั้งหลาย นี่คือคุณค่าของวิปัสสนาธุระควบคู่กันกับพระธรรมเทศนาเรื่องสติปัฏฐานสี่ นับว่าเป็นจุดแข็งอย่างยิ่งที่มีในพระพุทธศาสนา และพระโยคาวจรทั้งหลายสมควรช่วยกันรักษาไว้ สร้างตนเองให้เป็นพระอริยะขึ้นมาให้ได้ เป็นบุคคลต้นแบบของสังคมควบคู่กับพระภิกษุสงฆ์ที่ใฝ่ใจในคันธธุระสามารถช่วยกันรักษาตำราไว้ได้ นี้เป็นเพียงเรื่องของอัธยาศัยที่ได้จากประโยชน์ของความสนใจในฝ่ายคันธธุระทำหน้าที่รักษาตำรา และฝ่ายวิปัสสนาธุระที่จะต้องรักษาพระอริยสงฆ์ให้ดำรงมั่นคงอยู่คู่สังคมได้ ทั้งหมดนี้คือการสร้างความรู้แจ้งให้เกิดขึ้นในทุกขสัจจะด้วยวิปัสสนาญาณ เป็นการทำหน้าที่ปริญเยยกิจให้เกิดประโยชน์ขึ้นในขณะที่กายยังมีลมหายใจอยู่ ส่วนของความรู้ที่มีอยู่ในเวทนาขันธ์ ปัญญาต้องทำหน้าที่สละละทิ้งหรือว่าปล่อยวางเป็นการทำกิจหน้าที่ปหาตัปกิจไม่ยึดติดในการประกาศพระพุทธศาสนาอีกต่อไป ส่วนของจิตที่สั่งสมการศึกษาตนเองมาอย่างยาวไกลหลายภพชาติเข้าใจถูกบ้างผิดบ้างเพราะยังขาดการสำรวมระวังไม่ปิดกั้นมุงบังกิเลสให้รอบคอบ พระพุทธองค์ตรัสบอกให้ทำหน้าที่สัจฉิกาตัปกิจให้ดีสมบูรณ์แบบจึงจะเกิดประโยชน์กับการดับภพชาติได้ในนิโรธสัจจะ ความเจริญรุ่งเรืองในมรรคสัจจะคือทำหน้าที่ภาเวตัปกิจดิฉันมีหน้าที่ต้องสรรเสริญคุณในพระธรรมคำสอนนำคุณค่าและประโยชน์อันใหญ่หลวงมาบอกให้หมู่กัลยาณมิตรได้ทราบถึงความสำคัญของตำราอันทรงคุณค่าในพระไตรปิฎกที่สามารถจะหยิบยกหัวข้อหมวดหมู่ใดมาสร้างเป็นกรรมฐานให้กับตนเองได้ตามอัธยาศัย ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกถ่ายทอดมาจากประสบการณ์ของการศึกษาพระธรรมเทศนาหัวข้อสติปัฏฐานสี่และอริยสัจสี่ที่มีอยู่ในตำราอันทรงคุณค่านำมาสร้างให้เป็นวิปัสสนาญาณในส่วนเฉพาะตนของดิฉันเอง อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ดิฉันได้เห็นสิ่งที่น่ารังเกียจในตนเองได้อย่างชัดเจนขึ้น เห็นชัดว่าการตายของภพนี้ชาตินี้ดิฉันไม่ได้พาร่างอันว่างเปล่าจากสมองเฉกเช่นเรื่องของโมฆะบุรุษที่ไม่ได้มีพระธรรมคำสอนใดๆไว้ในหัวใจแม้เพียงน้อยนิด ชีวิตที่ดิฉันยังมีลมหายใจอยู่ในขณะนี้อาจกล่าวได้ว่าสมองซีกซ้ายได้ถูกใช้ให้ทำหน้าที่บริหารการระลึกถึงหัวข้อธรรมเรื่องกายานุปัสสนาสติปัฏฐานหมวดอานาปานบัพพะ หรืออีกชื่อหนึ่งทรงเรียกว่าอานาปานสติ รวมทั้งหัวข้อของกายสังขารที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่าอัสสาสะปัสสาสา ตามตำราท่านแปลเข้าไว้ว่าการหายใจออกหายใจเข้า นำประโยชน์ส่วนนี้มากล่าวเป็นปริญเยยกิจเพื่อกำหนดรู้ทุกข์ที่มีอยู่ภายในทุกขสัจจะ ดิฉันอาจกล่าวได้ว่า หน้าที่ภาเวตปกิจคือชีวิตของดิฉันต้องสร้างให้พระธรรมหมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหัวข้ออริยสัจสี่ที่ดิฉันถูกอัธยาศัยนำมาสร้างความเจริญให้เกิดประโยชน์กับสมองซีกขวา ส่วนหัวข้อเรื่องมรรคสัจจะอันเป็นธรรมะหมวดสุดท้ายในอริยสัจสี่เป็นวิธีของการสร้างความเจริญให้ดิฉันได้มีโอกาสสร้างศีล สมาธิ ปัญญาให้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือเรื่องประโยชน์ของอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นสามัญลักษณะของปรมัตถธรรมทั้งหมดยกเว้นพระนิพพานอย่างเดียวที่มีลักษณะเป็นอนัตตา เป็นประโยชน์ของพระนิพพานที่นำพาดิฉันเข้าถึงซึ่งการหายใจ บทสรุปของการสร้างประสบการณ์ของวิปัสสนากรรมฐานภาคการปฏิบัติ โดยอาศัยพื้นฐานของหัวข้อสติปัฏฐานสี่ดิฉันได้นำมาชี้แสดงให้ทุกท่านได้เห็นประโยชน์ควบคู่กับการบริหารสมองซีกซ้ายสมองซีกขวาที่จะพาให้ทุกท่านมีเหตุและปัจจัยช่วยให้นักศึกษาไม่กลายเป็นโมฆะบุรุษเมื่อลมหายใจต้องหยุดตรงไหนภพชาตินี้ ทั้งหมดนี้เป็นบทสรุปของนักศึกษาราชภัฏพระนครที่มองเห็นประโยชน์ของการศึกษาวิปัสสนากรรมฐานภาคการปฏิบัติ การอบรมสั่งสมความรู้ได้มาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครทุกท่าน พระพุทธศาสนาย่อมตั้งมั่นอยู่ได้คู่สังคมไทยเมื่อทุกท่านช่วยกันสรรเสริญให้คันถธุระและวิปัสสนาธุระเจริญอยู่คู่กัน การพรีเซนต์พระกรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐานสี่จบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ